สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับในเกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว ซึ่งในตอนนี้ผมฟาร์มของมาเยอะมากจนดูสิ ผมสุ่มด้วยเสื้อนี่แล้วก็มีเวเบตขนาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ดอัน จะดูเสื้อนี่สิบวกตั้ง หกสิบห้าเลือดสูงสุดเลยอ่ะ โอ้โห มันมาเป็นเป็นฝูงอ่ะ อืม ไม่กี่ทีครับ ทุกคนอะ โอ้ ว้าว น่าสนใจ จุดตัวนี้น่าสนใจ เราบินไปสวนมันทีเดียวก็มันก็คงเดี้ยงแล้วแหละ ดาบเรา แต่จริงๆเราก็ใช้ปืนยิงมันก็ได้นะ ปลอดภัยไว้ก่อนคือผม อืม อยู่นู่น อยู่นู่น เออ โอ้โชโอ้โชโอ้โชนึกว่าจะตีโดตีโดนไหม ตีโดนไหม บินเฉียว บินเฉียวโอ้โอ้โอ้แย่แล้วไงแย่แล้ว อืม ฮ่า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  นึกว่าแต่จะโหด เกาะเราก็ช่วยบรรเทาการกินของมันได้เหมือนกันนะเนี่ย โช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  เราบินอย่างเดียวเลยได้ไหมเนี่ย อูอุชะเออจึ๊บจึ๊บอะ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 จึ๊บ เรารู้สึกเหมือนเราบินอย่างฉลาดมากเลยอะ เรารู้สึกเหมือนเรา ฉลาดมากยิ่งขึ้น สามร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายสอง ตีทีตายสองตัว ก็ตายด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาสิเนี่ยจริงแก้วเข้ามา ข้าพร้อมเสมอแหละ แกดูนะ ข้าคือเทพทอนะบอกไว้ก่อน แกกล้าข้าข้า ค่ะ อู้เนื้อ อาหารอาหารคือที่หนึ่งสำหรับพวกเรา ได้ขนด้วย โอ้โหเยอะมากเลย ของเยอะมากเลย เอาแค่นี้แหละลาก่อยไปรุ่น ข้าขอบินต่อนะข้าปลดปล่อยพวกเจ้าแล้วเจ้าแก่ทองเนี่ยแก่ทอง โอ้ชิบกาแล้วไง มานี่สิ ถ้าเจ้ากล้าตีข้าสวัสดีวัยรุ่น เจ้าคิดผิดแล้ว ที่กล้ามาเหยียมกับข้า โอ้เจ้าก็เหมือนกัน อืมอึดปก อึดผิดปกตินะเนี่ยเราเนี่ย โหของไม่ดรอปเข้าตัว ว่ายต่อบินไปต่อเถอะ เฮ้การผจญภัยที่รู้สึกเซฟที่สุดสำหรับข้าเนี่ย ตัวเรารู้สึกว่าเราต้องเก็บของอีกแล้วเนี่ย พอเราจะได้เอากระเป๋าลงแล้วเราจะได้นอนสักที โอ้ เจ้านกบินอยู่และหวังว่ามันจะไม่มาแย่งอาหารข้า เสร็จละ เหลือแค่ กินอาหารแล้วก็ผจญภัย ไอ้นกนี่ไอ้นกนี่เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ เฮ้ยมันลังมังกรนะ เราน่าจะไปจัดการมันนะ เข้ามานี่ อืม โอเคแล้วทุกคนนี่คือครั้งแรกของผมที่ผมจะบุกเข้าไปใน เอ่อ ที่ที่นั้น รังมังกรยักษ์โดยที่ผมอ่ะจะไม่ใช้ปืนเลย ไอตัวนี้มาละ มานี่ มาคุยกันดีๆนี่ ครับ อืม ต้องการประตู ไม่งั้นผมตาย ต้องการประตู สิบหกอัน กูแย่ แย่แล้ว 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 เกือบไปแล้วไง เดี๋ยวเราบินลงไปก่อนแล้วกัน ใช้ง่ายสำหรับการ โอ้ย เฮ้ยทำไมมังกรมันตุมุติมิจังเลยอ่ะ มานี่ มานี่ ว้า creeper มันจะระเบิดแล้วอ่ะ ทีเดียว โอ้ย ช้า เดินช้าเหลือเกิน โอ้โห ติดฟาร์ม monster ชั้นเยี่ยมแล้วเนี่ย โอ้ ของ drop รัวๆเลย แต่เราไม่สนเราสนใจมังกรมากกว่า โอเค รู้สึกว่าการบุกรังมังกรของเราจะง่ายขึ้นนะเนี่ย โอ้ มันดูง่ายได้ มันดูง่ายมากๆเลย แรกอย่างไม่มีอะไรจัดการเราได้แล้วอ่ะ เราอันตรายอ่ะ เราคือบุคคลอันตรายของ เหล่ามังกร แล้วละมั้งเนี่ย มานี่ เออ นี่แหละ เสียเวลานี่นะเนี่ย ตายไปซะ โอ้ อยากรู้ยังไงว่ามันเป็นมังกร stage เท่าไหร่เนี่ย เงียบ stage สี่หรือ stage สี่ โอ้โห รังมังกรรังนี้เป็นรัง stage สี่ ว้าว โคตรดี ไม่เป็นไรเราผจญภัยต่อได้แล้วเราก็เจออีกแหละ ก็งั้นเราต้องบินไปเรื่อย แมปไม่โหลด โหลดช้าจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เจอแล้วอีกสองแล้ว นี่มันไม่ใช่คลิปธรรมดา คลิปออกตามล่ามังกร ชัดๆ แล้วคลิปคือการล่ามังกร เราต้องพิถีพิถันในการล่ามังกร อย่างมาก โอ้ย เนี่ยค่อยดิ่งชั่วหน่อย โอ้พอดีเลย ชัว สปีดย่องไป โอ้โห รู้สึกหมดปลอดภัยจะดีกว่านะ มันเริ่มมันหายไปทันทีเลย มานี่ดิ มาสู้กันดีๆดิเว้ย โอ้ย สปีดรันว่ายน้ำขึ้นบก เอ้ย ชอสวนชะเอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ส่วนนี้ข้ารู้มาอย่างดี อย่าแกตาย ตายซะ มินเชียวเหินไว้หา จัดการ อ้าวกล้าเล่นแบบนี้กับข้าใช่ไหม มานี่มานี่ เฮ้ยเรียบร้อยเลย เอ้ย What's up โอเค โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนั้นอะมันอนาถขนาดนั้นเลยอ่ะ งงจริงๆเลย มันน่าจะอนาถจริงๆอะเนาะ อนาถแบบอนาถมากอะ อืมโดนเหินเวหาเพิ่งคิดวิธีนี้ออกอะเนี่ย จำวิธีนี้ได้ เอาก่อนเอาก่อน ผมไม่ เอ้า นี่ไงดาบเรา โอ้โห รังที่สองก็ยังไม่มีไข่เหมือนเดิม อืม สเตจสี่เหมือนเดิมเฮ้ เดินทางต่อดีกว่า เพื่อเจออีกเนาะ วัยรุ่น ใครก็ตามเถอะ What's up วัยรุ่นทั้งหลาย ข้ารู้ ว่าพวกนายไม่อยากให้ข้าเดินทางไปหามังกร แต่ข้าก็จะทำ เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดหรือเปล่านะ เกือบตกแมปแล้วครับ แมปมันโหลดช้าซะเหลือเกิน ต้องให้มันโหลดก่อน เอ๊ะ รังต่อไป จะเป็นยังไงกันนะทุกคน ขนแกะนี่แหละจำเป็นเลย นึง ต้องบินลงไปดีกว่า เฮ้ย นึกว่าจะได้เหินไปหา ตกใจหมดเลย ตัวนี้น่าจะพออยู่แหละ ยงข้ามเป็นโชคร้ายอะไรขนาดนั้นแหละ คงไม่ขนาดนั้นมันอาจจะมีไข่มันอยู่ จะไม่ดอกไข่ให้ข้าเลยใช่ไหม เอาจริงเถอะ เอาเอา เอาเกล็ดมังกรมา เขาไม่ต้องการเนื้อมังกร เขาต้องการเกล็ดอุไข่มัน ไข่หนึ่งฟองแล้ว เย้ ได้อีกหนึ่งฟองแล้ว เราจะเก็บไว้ไปตั้งโชว์กันนะทุกคน เอาง่ายเราจะไปตั้งโชว์แค่นั้นแหละ เงี้ย จะกด นี่รังมัน อย่างน้อยมังกรตัวนี้ก็เป็น stage ห้าและเป็นตัวเมีย โอเค รู้สึกว่าเราเหนื่อยมาพอแล้วนะ วาร์ปกลับบ้านกันเถอะ เย้ลูกๆได้ไข่มังกรมาใหม่อีกหนึ่งฟองนะลูกๆ ลูกพ่อได้ไข่มังกรมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะไปตั้งวางไว้ให้ สีเดียวกันเลยด้วยนะ ใช่ไหม ไปเถอะ เอ๊ะเราค่อยรอ ก็จะถึงเวลาแล้วที่เรา คงทนสามทน damage สามใครสน ข้ามีชุดเกราะเพิ่มเลือดแล้ว ใครจะสนล่ะ เดี๋ยวกล่องนี้เก็บทุกส่วนทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับมังกรกันแล้วกัน นี่ของมังกรน้ำแข็งเนาะ เยี่ยมเลยอ่ะ โอเคนะทุกคนเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครใหม่ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยกันนะครับ บาย